ในที่สุดก็อยากจะ พูดไอ้สิ่งที่มันพูดถึงสิ่งที่มันประกอบ กันอยู่หรือเกี่ยวข้องกันอยู่เสียเลย ว่าเมื่อ จะต้องปฏิบัติธรรมหรือทำหน้าที่ แล้ว ก็ขอให้ฝึก ธรรมะ ที่สำคัญที่สุด ข้อหนึ่ง ในฐานะที่เป็นเครื่องมือ คือความอดทน ที่เรียกว่าขันติ เดี๋ยวนี้มนุษย์เราในโลกนี้ ขาดความอดทนยิ่งขึ้นทุกที พูดแล้วมันก็เป็นการเมืองเลยเปิดเปิง แต่คุณไปดูสังเกตดูในโลกนี้มัน เร็วลง หรือว่ายุ่งยากมากขึ้นลำบากมากขึ้นก็เพราะว่ามนุษย์มันขาดความอดทนมากขึ้นทุกที จนไม่เป็นมนุษย์นะ ไม่มีการบังคับตัวเอง ถ้าบังคับตัวเองมันเกิดความเจ็บปวดมันต้องอดทนเดี๋ยวนี้เราไม่อดทน จะเอาแต่สนุกสนานอร่อยมันก็เกิดอะไรต่างๆขึ้นมาใหม่ๆ เพราะอะไรคนสนุกสนานเพลิดเพลินไป โดยไม่มีการอดทน สิ่งที่เรียกว่าขันตินี่เป็น หมายถึงความอดทนให้สำเร็จประโยชน์ทั้งเรื่องโลกโลก และทั้งเรื่องธรรมะ ที่จะไป ที่จะเป็นการบรรลุมรรคผลนิพพาน ทั้งขันติความอดทนเป็นรากฐาน เด็กเล็กๆก็ต้องอดทนต้องหัดให้เขาอดทนเขาจึงจะทำหน้าที่ของเขาไปได้ดี เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจะ ไม่ไม่ค่อยจะมีหลักการหรือว่าระเบียบงานที่จะให้เด็กเล็กๆก็ต้องอดทน ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเห็นได้ง่ายเลยเด็กเล็กๆจะต้องอดทนในการเชื่อฟังบิดามารดาครูบาอาจารย์ในการทำหน้าที่การงาน ที่มาถึงสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนมันบ้ากันโดยวิธีใดก็ตามใจเธอมันเกลียดความอดทน เด็กๆก็จะไม่อดทนในการเชื่อฟังบิดามารดาครูบาอาจารย์แม้แต่ในการศึกษาเล่าเรียน ที่จะช่วยตัวมันเองให้รอดไปได้มันก็ไม่อดทน เด็กสมัยนี้มัน ไม่มันมันไม่นิยมความอดทน ด้วยเหตุที่ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้สึกตัวขึ้นในหมู่บิดามารดาครูบาอาจารย์นั่นเอง เพราะกิเลส มันไม่ชอบอดทน อดทนมันไม่สนุกไม่อดทนมันสนุกมันค่อยๆเป็นไปโดยไม่รู้สึกตัว นั้นเขาจึงไปหา ทางออก คือค้นคว้า ไอ้สิ่งที่ ทำให้มนุษย์ไม่ต้องอดทนกันมากขึ้น ก็ได้แก่ความเจริญทางวัตถุทางเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่ทำให้มนุษย์ไม่ต้องใช้ความอดทนมากเหมือนแต่ก่อน มันก็เริ่มเสียนิสัย ในทางที่จะไม่อดทน จริงๆมันก็ดีไอ้ความเจริญเหล่านั้นมันก็ดี แต่ทางหนึ่งมันทำลายมนุษย์ที่ไม่ให้มีความอดทน แล้วมันก็จะเห็นแก่ตัวมันก็จะทำลายผู้อื่นไม่เพราะไม่อยากจะอดทนเพียงอย่างเดียว ไม่บังคับตัว มันใครมันเก่งในทาง นี่มีฝีไม้ลายมือมันก็ไปเที่ยวเบียดเบียนผู้อื่นรุกรานผู้อื่นสูบเลือดผู้อื่น มีเทคโนโลยีในการสูบเลือดผู้อื่นมามา มาให้แก่ตัว บ้านเมืองหรือว่าโลกทั้งโลกไม่สงบสุขเพราะว่ามันไปนิยมในความ สนุกสนานอร่อยทางเนื้อทางหนังที่ไม่ต้องอดทน นั่นก็เลยไหล ไหลไปในทางที่ว่าจะไม่อดทนแล้วก็จะตามใจกิเลสมากขึ้น การมาบวชทีนี่ดีนะ จะต้องมีความจะต้องได้มีโอกาสฝึกฝนความอดทนเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มเรื่อง หลับเรื่องนอนอะไรต่างๆ นั่นคุณที่มาบวช นี่ก็ เราจะต้องสึกให้โอกาสมันจำกัดนะคุณรีบ รีบฝึกในข้อนี้จะดีกว่า พอกลับออกกลับออกไปเป็นฆราวาสก็หาโอกาสอดทนยากนะ ต้องไปเข้าดงของของคนพวกที่ไม่อดทน ถ้าอยู่เป็นบรรพชิตต้องอยู่ด้วยขันติคือความอดกลั้นอดทน ไปเปิดในหนังสือสำหรับตำราพุทธศาสนสุภาษิต หมวดที่ว่าได้ขันตีดูเองกันแล้วกัน ขันตีพลังวยะตีนั่งขันตีเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต ขันตีปรมังตโปตีติขาขันตีนี้เป็นไฟที่เผากิเลสอย่างยิ่ง มากมายเหลือเกินเรื่องที่เกี่ยวขันตี ถ้าอยู่ในรูปของบรรพชิตเนี่ยก็ประพฤติปฏิบัติขันติ ได้ ตลอดเวลา พอออกไปบ้านแล้วมันก็คงจะ ไม่มีโอกาสหรือมันก็ไม่อยากจะทำด้วย แต่เพราะความสนุกสนานเพลิดเพลินอร่อยอร่อยก็ ก็ก็ไหลไปตามกระแสนะ เป็นเรื่องโลก แต่ผมต้องการจะชี้ในข้อที่ว่าถ้าขาดความอดทนและการปฏิบัติหน้าที่จะไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าหน้าที่ของฆราวาส ไม่ว่าหน้าที่ของบรรพชิต เมื่อไม่เมื่อขาดความอดทนแล้วเราก็จะไม่เจริญในทางจิตใจ การที่พระเราล่วงละเมิดสิกขาวินัยผิดไปก็เพราะไม่อดทนนี่เป็นส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่อดกลั้นอดทน พยายามจะทำอะไรขึ้นมาก็ทำนะไม่ทน เมื่อกิเลสมันบีบคั้นแล้วก็ไม่อดทนก็ทำตามอำนาจของกิเลสเสีย นี่ก็ไม่ทนต่อการบีบคั้นของกิเลสก่อน ทีนี้ก็ไม่อดกลั้นอดทนต่อคำด่าคำว่าของผู้อื่น ไม่อดกลั้นอดทนต่อความเจ็บปวดหนาวร้อนอะไรต่างๆไปหมด ไม่อดทนต่อการ บีบคั้นของกิเลสเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็เรื่องมันก็จบกันแล้ว ที่พอเด็กไม่อดทนมันก็ไม่เชื่อฟัง มันก็มีการโกลาหลวุ่นวายขึ้น ทุกอย่างทุกชนิดนะ นี่เด็กเล็กๆมันก็ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์เพราะมันไม่อยากจะอดทนมันไม่อยากจะทำตามระเบียบ พอโตขึ้นมันก็เลยเล่นงานครูอาจารย์เหมือนกับที่ เป็นปัญหาอยู่ในโลกเวลานี้ นิสิตนักศึกษาไม่เชื่อฟังระเบียบวินัยเอาตามอารมณ์ของตัว เป็นอันว่า ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องของความเป็นมนุษย์นับตั้งแต่ว่าเป็น บุตรที่ดีเป็นศิษย์ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็น พลเมืองที่ดีเป็นสาวกที่ดีมันล่มละลายหมดนะ มันถ้าว่าใครอยากจะปฏิบัติให้สมบูรณ์ให้เป็นลูกที่ดีเป็นศิษย์ที่ดีเป็น เพื่อนที่ดีก็ ต้องตั้งต้นด้วย ความอดทนนะ เชื่อฟังพ่อแม่ก็ต้องอดทนพ่อแม่ก็ใช้ทำในสิ่งที่เราต้องอดทน ครูบาอาจารย์ก็จะใช้เราทำสิ่งที่ต้องอดทน จะเป็นเพื่อนที่ดีกันได้ก็ต้องมีการอดทนต่อกันและกัน ไม่งั้นมันระเบิด ถ้าเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศและของโลกก็ต้องเต็มไปด้วยความอดทน แต่พอเมื่อเรารู้ว่าความอดทนนี่เป็นเป็นการปฏิบัติธรรมหรือเป็นการทำบุญกุศลเราก็ยิ่งชอบความอดทน เพราะว่าความอดทนนั้นเป็นการปฏิบัติธรรม แล้วก็เลยสมัครที่จะอดทนกลับเห็นความอดทนนี่เป็นความสุขสนุกสนานไปเสียอีก นี่พูดฝากเผื่อไปเสร็จเลยว่าให้ไปสังเกตดูให้ดีๆว่าการปฏิบัติหน้าที่ หรือปฏิบัติธรรมนั้นกำลังรวนเรกำลัง ใช้ไม่ได้ เพราะมนุษย์เป็นไปในทางที่ไม่อดทนมากขึ้น ไปตามใจกิเลสไปตามใจเนื้อหนังมากขึ้น สรุปความกันเสียทีว่าไอ้ธรรมะ ในความหมายที่สามเรียกว่าปฏิบัติธรรมนี้ก็ยังคงเป็น ธรรมะในความหมายเดิมคือทรงตัวมันเองอยู่ได้แล้วก็ทรงผู้ปฏิบัติ ให้ไม่ตกลงไปในความทุกข์ด้วย หน้าที่ที่ต้องทำทุกอย่างก็ต้องเรียกว่าปฏิบัติหรือปฏิบัติธรรมทั้งนั้นไม่ว่าฝ่ายโลกหรือไม่ว่าฝ่ายธรรม ถ้าผู้ใดต้องการให้การปฏิบัติหน้าที่ บริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็ต้องตั้งต้นด้วยความอดทน อยู่ด้วยความอดทน พอใจในความอดทนเถอะ ก็จะเป็นพระที่ดีเป็นเณรที่ดีเป็นอุบาสกที่ดี เป็นอุบาสิกาที่ดีโดยไม่ต้องสงสัยเลย เวลาสำหรับ วันนี้ก็หมด เพียงแค่นี้ก็ยุติไว้ทีก่อน